คุณผู้ชมคะและถ้าพูดถึงบทบาทของจีนที่เข้าไปทำการค้ากับกลุ่มประเทศในแอฟริกาช่วงหลังก็จะเห็นว่ามีบทบาทในเรื่องนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะตามโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือ บี อาร์ ไอ ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์เส้นทางการค้าของจีนไปยังหลายๆภูมิภาคในโลกแอฟริกาก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญแต่ปัญหาทางการเมืองของหลายๆประเทศในแอฟริกาก็อาจจะส่งผลต่อการลงทุนของจีนด้วยเช่นกันค่ะติดตามรายงานจากคุณสาวลักษณ์จากวิวัฒนากุลค่ะ
ในเวลาไม่ถึงหนึ่งปี สามประเทศในทวีปแอฟริกามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำที่อยู่ในอำนาจมานานนับสิบปี กรณีล่าสุดคือสาธารณรัฐกินี ที่กองทัพทำรัฐประหารยึดอำนาจ พร้อมคุมตัวประธานาธิบดีอัลฟาคอนเดที่อยู่ในตำแหน่งมานานกว่าสิบปี ท่ามกลางความยินดีของชาวกินีที่ไม่พอใจการบริหารประเทศของคอนเด และมองว่าเขาใช้อำนาจในทางที่ผิด ไม่เคารพหลักการประชาธิปไตย เหยียบย่ำสิทธิพลเมืองรวมถึงทุจริต และก่อนหน้านั้นไม่กี่เดือนกองทัพของสาธารณรัฐมาลีได้ทำรัฐประหารรอบสองในเวลาห่างกันไม่ถึงหนึ่งปี โดยจับกุมทั้งประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกลาโหม หลังมีการปรับคณะรัฐมนตรีเพียงไม่กี่ชั่วโมง เช่นเดียวกับสาธารณรัฐชาดที่ต้องเปลี่ยนตัวผู้นำกระทันหัน เมื่ออีดริส เดบีอิตโน ประธานาธิบดีที่อยู่ในอำนาจมานานกว่า สามสิบ ปี เสียชีวิตจากการสู้รบกับกลุ่มกบฏในภาคเหนือของประเทศเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยบุตรชายของเขาได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่ผู้นำประเทศ โดยกองทัพให้คำมั่นว่าจะจัดการเลือกตั้งอย่างเสรีและเป็นประชาธิปไตย หลังครบระยะการเปลี่ยนผ่าน สิบแปด เดือน ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้กำลังส่งผลกระทบต่อการค้าการลงทุนของจีน เนื่องจากทวีปแอฟริกาเป็นส่วนหนึ่งของข้อริเริ่มสายแถบและเส้นทางของจีน หรือ Belt and Road Initiative หนึ่งในยุทธศาสตร์หลักของประเทศจีน ที่ต้องการเชื่อมโยงตลาดการค้าระหว่างจีนกับประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียและยุโรป รวมถึงประเทศในแถบชายฝั่งของทวีปแอฟริกา กลุ่มประเทศที่ถือว่ามีความสำคัญคือภูมิภาคซาเฮล หรือเขตรอยต่อบริเวณกลางทะเลทรายซาฮารา ที่แบ่งทวีปแอฟริกาเป็นตอนเหนือและใต้ โดยหลายประเทศในภูมิภาคนี้เป็นแหล่งทรัพยากรมีค่า อย่างสาธารณรัฐชาดที่อุดมไปด้วยน้ำมัน ไนเจอร์เป็นแหล่งแร่ยูเรเนียม และสาธารณรัฐกินีเป็นแหล่งแร่บ็อกไซต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งแร่ชนิดนี้ใช้ผลิตอลูมิเนียม แต่การลงทุนของจีนในประเทศเหล่านี้กำลังถูกสั่นคลอนจากภาวะไร้เสถียรภาพทางการเมือง เนื่องจากข้อตกลงที่จีนทำไว้กับรัฐบาลของประเทศเหล่านี้อาจเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือถูกยกเลิกโดยกองทัพที่ยึดอำนาจจากรัฐบาลชุดเดิม ยกตัวอย่างกรณีของสาธารณรัฐกินีที่เป็นแหล่งแร่บ็อกไซต์ การทำรัฐประหารส่งผลให้ราคาอลูมิเนียมในตลาดโลกพุ่งสูงถึงตันละ สามพัน ดอลลาร์สหรัฐ สูงที่สุดในรอบ สิบสาม ปี ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกที่จีนพยายามเข้าไปมีบทบาทในการสร้างสันติภาพและเสถียรภาพในแถบแอฟริกาตะวันตกและภูมิภาคซาเฮล ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าจีนต้องการสร้างภาพให้ตัวเองเป็นประเทศมหาอำนาจที่เปี่ยมไปด้วยความรับผิดชอบ แต่ถ้าหากประเทศใดมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำ จีนจะไม่เข้าไปแทรกแซง แต่จีนจะยอมรับคณะผู้นำชุดใหม่ แม้ว่าจะขึ้นสู่อำนาจอย่างไม่ถูกต้องก็ตาม และจีนจะเริ่มการเจรจาเพื่อสานต่อความร่วมมือ โดยมีเป้าหมายหลักคือเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง แต่ความไร้เสถียรภาพในทวีปแอฟริกาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาจทำให้จีนต้องกลับมาคิดทบทวนใหม่ ถึงการวางแผนการลงทุนในภูมิภาคนี้ เนื่องจากมีความเสี่ยงสูงและอาจทำให้จีนต้องสูญเสียเงินลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ